สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
อย่างน้อยนางเอกก็เป็นผู้มีพลังวิเศษ ทำไมถึงได้รับบาดเจ็บขนาดเนี้ย เวลาที่รอเป็นเวลาแค่หนึ่งปี หลังวันสิ้นโลกของมนุษย์ นางเอกกลายพันธุ์ก่อนที่ซอมบี้จะระบาดรุนแรง เธอใช้พื้นที่สะสมอาหารช่วยชีวิตคนไว้มากมาย อย่างนั้นเธอก็ควรที่จะมีชีวิตที่ดีถึงจะถูก ทำไมถึงถูกขังไว้ในห้องเก็บรักษาแบบนี้ล่ะ แสดงรายละเอียดของเนื้อเรื่องหน่อยสิ ครีมรักษา การ์ตูนเรื่องรักสุดหัวใจในวันสิ้นโลก เนื่องจากเรื่องเดิมถูกผู้หญิงข้ามมิติอย่างซูเวยเอ๋อเข้ามาแทรกแซงจนเกิดความผิดเพี้ยนอย่างรุนแรง เนื้อเรื่องเดิมเป็นเรื่องราวของนางเอกคู่อันอันกับพระเอกติงเสวียนร่วมมือกันสร้างโครงสร้างการเพาะปลูก แต่เนื่องจากตัวประกอบหญิงอย่างซูเวยเอ๋อหรือว่าตัวประกอบหญิงคนเดิมตายเพื่อพระเอกที่เธอหลงรัก เธอก็เลยทำการเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่อง แถมยังแทรกแซงเนื้อเรื่องจนกลายเป็นผู้ล่วงรู้ก่อนเวลา สร้างเรื่องทำให้พระเอกรังเกียจนางเอก สุดท้ายฆ่านางเอกเพื่อตัวเองไต่เต้า ตอนนี้หญิงข้ามมิติได้เริ่มทำการแย่งพระเอกเพื่อแทนที่นางเอกแล้ว อันนั้นครั้งนี้ต้องเจอกับหญิงข้ามมิติแจกกันยากหน่อยนะ ตอนแรกเจ้าคิดว่าฉบับน่าตื่นเต้น ตอนนี้ดูแล้วคงเป็นความรักน้ำเน่าที่มีความกลัวเป็นเปลือกคลุมภายนอกแค่นั้นเอง นี่คือจุดสำคัญเหรอ จุดสำคัญหญิงข้ามมิติคนนั้นต่างหากล่ะ เธอดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นทั้งหมด เธอจะขัดขวางอันอัน หญิงข้ามมิติเป็นแค่คนที่มีสมอง มีแต่เรื่องความรัก ทั้งๆที่มีพลังทำนายอนาคต สามารถกลายเป็นเจ้าวันสิ้นโลกได้ แต่ก็ยังต้องการให้ผู้ชายมารักตัวเอง เธอเป็นแค่คนธรรมดาที่ถูกความรักล้างสมอง จัดการไม่ยาก ความปรารถนาของเจ้าของร่างเดิมคืออะไรเหรอ ความปรารถนาของเจ้าของคนเดิม คือทำให้พระเอกเสียใจที่ทิ้งนางเอกและตัวประกอบหญิงได้รับการลงโทษอย่างสาสม ทำให้คนในฐานทัพที่เคยทรยศเจ้าของเดิม ทุกคนต้องเสียใจ เอ๊ะ ครั้งนี้มีภารกิจแอบแฝง ไม่ปรากฏภารกิจแอบแฝงในขั้นตอนนี้ จะปรากฏตอนที่โจมตีเป้าหมายที่กำจัด ฉันอยากรู้จริงๆเลยว่าภารกิจแอบแฝงคืออะไรอะ จะไปสนใจทำไมว่ามันคือภารกิจอะไร ตอนนี้เรามาทำให้ความปรารถนาของนางเอกคู่อันอันเป็นจริงกันเถอะ ฉันจะทำให้หญิงข้ามมิติคนนั้นรู้ว่าอะไรคือราชาที่แข็งแกร่งที่สุด พี่ถิงเชเวียน อันนั้นยังอยู่ที่ห้องเก็บรักษาข้างๆเนี่ย ถ้าเธอได้ยินจะแย่เอานะ ไม่ต้องพูดถึงเธอ เธอเคยทำหน้าที่ผู้หญิงที่ควรจะทำให้ฉันหรือยัง แถมยังสร้างฐานทัพด้วยความหลงตัวเอง คิดว่าตัวเองสามารถช่วยชีวิตทุกคนได้ ช่างน่าขำสิ้นดี ทำตัวเป็นผู้หญิงสูงส่ง คบกับฉันมาสองปี ก็ยังไม่ยอมมอบร่างกายให้กับฉัน เว้ยเออ เธอแน่ใจว่าอีกสองวันฉันจะมีพลังพิเศษเหรอ พี่ถิงเสวียน ทำไมพี่ถึงไม่เชื่อฉันล่ะ ที่ฉันวางแผนให้อันอันถูกซอมบี้กัดจนบาดเจ็บก็เพราะจะแสดงให้เห็นว่าความสามารถในการทำนายอนาคตของฉันนั้นถูกต้องแน่นอน ในเรื่องเดิมเคยบอกว่านางเอกมีภูมิต้านทาน ดังนั้นฉันไม่มีทางผิดแน่ และภูมิต้านทานของคู่อันอัน ก็คือต้นทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ ต่อไปไม่ว่านายจะใช้คริสตัลนิวเคลียร์อัปเกรดยังไง เธอก็จะกดหัวนายอยู่ดี นายไม่มีทางอยู่เหนือเธอได้ ไม่ได้ ฉันไม่มีทางยอมให้ผู้หญิงมาขี่หัวฉันได้ ไม่ว่าพรุ่งนี้เธอจะเป็นยังไง จะเป็นคนหรือซอมบี้ก็ต้องตาย ฮีโร่ในความวุ่นวายคนนั้น จะต้องเป็นฉันคนเดียวเท่านั้น พี่ถิงเสวียน พี่เป็นฮีโร่ในใจของฉันแล้ว ฉันก็อยากเป็นคนที่พี่รักสุดหัวใจ พลังทำนายอนาคตของฉันมีไว้เพื่อพี่คนเดียว ถึงที่ถิงเสวียนจะบ้าอำนาจแต่เรื่องราวตอนหลัง ท่าทางที่เขาเอาใจนางเอกด้วย ความบ้าอำนาจนั้นได้ใจฉันไปเต็มๆเลย ฉันจะต้องกำจัดนางเอกและกลายเป็นนางเอกเป็นคนเดียวของเขา เว้ยเออ ฉันประทับตราไว้เถอะแล้ว ต่อไปเธอก็เป็นคนของฉันแล้ว ฉันจะรับผิดชอบเธอไปตลอดชีวิต อืมอืมพี่ถิงเฉวียน <laughs> ใช่เป็นความรักหนุ่มสาวที่น่าประทับใจ ไอ้กวนอัน พระเอกคนนี้ไม่มีคำอื่นจะพูดหรือไง ตอนที่เขาจะคบกับนางเอกก็พูดประโยคนี้ เธอออกมาจากห้องเก็บรักษาได้ยังไง ฉันล็อกประตูห้องเก็บรักษาไว้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อันนั้นไม่กลายเป็นซอมบี้ตามเนื้อเรื่องจริงๆด้วย พี่ถิงเสวียนเห็นแล้วใช่ไหมว่าเธอไม่ได้กลายเป็นซอมบี้ตามคำทำนายของฉัน อะ โอ๊ย ใช่ ฉันต้องขอบใจเธอที่หลอกฉันให้โดนซอมบี้กัดจนตอนนี้ ฉันได้รู้ว่าตัวเองเก่งแค่ไหน เธอรู้ยังไงว่าฉันเป็นคนจัดเตรียมซอมบี้พวกนั้น สสายตาอำมหิตแบบนี้เหมือนกับว่าเธอมองทุกอย่างออกหมดแล้ว น่าน่าน่ากลัวจัง พี่พี่ถิงเสวียนช่วยฉันด้วย เวยเออ พี่ถิงเสวียน หากพี่อยากเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ต้องถือโอกาสที่เธอยังไม่แข็งแกร่งกำจัดเธอซะ เวยเออพูดถูก ฉันไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ใต้เงาของเธอ กลัวนั้นเธอไปตายเป็นซอมบี้เถอะ นี่ยังเป็นกวนอันผู้ว่าเดียวคนเดิมอย่างนั้นเลย เมื่อกี้นายไม่ได้ถามว่าฉันออกมาได้ยังไงใช่ไหม พลังที่น่ากลัว เออเออน่ากลัว ก็ออกมาแบบนี้แหละ รอยยิ้มนี้วิปริตกว่าพวกหัวกบฏซะอีก ฉันเป็นคนสร้างคฤหาสน์นี้ พวกขยะไม่คู่ควรที่จะอยู่ที่นี่ ถือโอกาสตอนนี้ที่ฉันยังมีอารมณ์ดีๆ ใส่วอกไปจากคฤหาสน์ของฉัน เธอ อย่ามาเป็นหมาขวางทาง ใส่หัวไป พี่ถิงเสวียน ฉันเปิดประตูฐานทัพทั้งสองด้านแล้ว พวกเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ เดี๋ยวซอมบี้ก็มาแล้ว ขโมยอาหารมาหมดแล้วหรือยัง จัดการเรื่องฝั่งขั้วนั้นดีหรือยัง วางใจได้ ฉันบอกกับพวกคนโง่ฐานทัพว่าขั้วอันเป็นคนขโมยอาหารไป ดังนั้นตอนนี้พวกเขาต่างพากันไปคิดบัญชีกับเธอที่คฤหาสน์แล้ว ทำได้ดี กวนอันถึงเธอจะมีภูมิต้านทานเชื้อโรคซอมบี้ แต่ซอมบี้มาทีละมากๆแบบนี้ ฉันไม่เชื่อว่าเธอจะรับมือไหว ยิ่งไปกว่านั้น ยังต้องรับมือกับมนุษย์ที่โกรธแค้นพวกนั้นอีก นี่คือราคาที่เธอต้องจ่ายสำหรับการดูถูกฉัน พี่ถิงเสวียนวางใจเถอะ มีเชื้อเพลิงจากคริสตัลนิวเคลียร์ระดับต่ำพวกนี้ พวกเราจะไปถึงเมืองเอสอย่างราบรื่น ต่อไปเมืองเอสจะเป็นที่พักที่ใหญ่ที่สุด ตอนนี้มันเพิ่งเป็นรูปร่าง ด้วยพลังทำนายของฉัน กับพรสวรรค์ของนาย ในอนาคตเมืองเอสจะต้องตกอยู่ในมือของเราอย่างแน่นอน นางเอกคนเดิมกับถิงเสวีย กลายเป็นผู้ช่วยให้รอดของเมืองเอส ตอนนี้ไม่มีนางเอกแล้ว ถิงเสวียนต้องแทนที่เธอได้แน่นอน ฉันแค่เป็นราชินีวันสิ้นโลกของเขาอย่างสบายใจก็พอแล้ว ขับรถเราไปจากที่นี่กัน ได้ สักวันหนึ่ง ฉันจะทำให้ทุกคนมาสยบอยู่ใต้เท้าของฉัน อ่านอ่านเธอปล่อยพวกเขาไปง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ความปรารถนาของเจ้าของเดิม คือการอยากให้พระเอกเสียใจที่ทิ้งเธอไปนะ ตอนนี้พระเอกไปแล้ว ความปรารถนาจะสำเร็จได้ยังไงอะ รีบร้อนอะไรแล้ว ผู้ชายเดินแล้วต้องค่อยๆทำให้มันทรมาน ยิ่งใช้วิธีการกับพวกเขาจัดการกับพวกเขาที่ถึงจะสนุกนะ สุเวยเอ๋อบอกว่าขวดนั้นไม่ยอมให้อาหารกับพวกเรา เธอเอาอาหารทั้งหมดมาเป็นของตัวเอง กวดนั้น ถือว่ามีกระเป๋าหัวเวลาแล้วจะใช้อำนาจครอบครองอาหารของทุกคนทำให้พวกเราไม่มีข้าวกิน วันนี้พวกเรามาเรียกร้องความยุติธรรมจากเธอ เห็นอยู่ว่าเธอมีอาหาร แต่กลับไม่ออกมา เธอจะทำให้พวกเราอดตายใช่ไหม แต่มันเป็นผู้หญิงไร้กาจระวังฟ้าดินจะลงโทษ หยุดพูดเดี๋ยวไรทุกคนเข้าไปบังคับให้เธอส่งงานออกมา ถ้าเธอไม่ก็ฆ่าเธอซะ คนพวกนี้รู้จักแต่การรับไม่รู้จักการหาด้วยตัวเอง อาหารที่เจ้าของร่างเดิม เก็บตักตุนไว้ก่อนวันสิ้นโลกถูกพวกเขาปราดไปจนหมดแล้ว พอซูเวยเอ๋อใส่ไฟเข้าหน่อย พวกเขาก็ทนไม่ไหวที่จะมาหาเรื่องและดูท่าเหมือนจะกินเธอลง รีบส่งอาหารออกมาไม่อย่างนั้นจะเอาเธอโยนให้ซอมบี้กิน แต่พวกเขารู้จักสำนึกบุญคุณสักนิด เจ้าของร่างเดิมคงไม่ต้องตายโดยไร้ความยุติธรรมอย่างนั้น แต่ถูกซอมบี้กัดไปแล้ว ต้องกลายเป็นซอมบี้รีบโยนเธอลงไปเถอะ พี่จิงเจเวียเนี่ยคือผู้ชายตัวจริงเพื่อความปลอดภัยของพวกเรา เขายอมประหารชีวิตคนรักของตัวเอง ใช่ที่จิงเจเวียนคือผู้ชายตัวจริง หญิงนั้นก็ควรให้พวกเขาเผชิญหน้ากับความโหดร้ายของวันสิ้นโลกด้วยตัวเองแล้ว